สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้อย Story คลิปนี้แม่น้อยจะมาเล่าเรื่อง ไก่แดงกับข้าวสาลีเม็ดเดียว ที่ฟาร์มเล็กๆริมทุ่ง มีสัตว์มากมายอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งหมู วัว เป็ด และไก่ วันหนึ่ง ไก่แดงเดินเล่นแล้วพบข้าวสาลีเม็ดเดียว หล่นบนพื้นดิน เธอเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่า ถ้าเราปลูกเมล็ดนี้ วันหนึ่งมันอาจกลายเป็นข้าวเต็มยุ้งก็ได้นะ เธอจึงเดินไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสัตว์ ไก่แดงถามหมูว่า เจ้าจะช่วยฉันพรวนดินไหม หมูตอบ ไม่ละ ฉันกำลังจะไปนอนกลางวัน เมื่อถามวัว วัวก็บอกว่า ฉันต้องเคี้ยวหญ้าอีกตั้งเยอะ เป็ดก็ส่ายหัว ฉันมีนัดว่ายน้ำกับเพื่อน ไก่แดงได้แต่ถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่า ถ้าไม่มีใครช่วย ฉันจะทำตัวเดียวก็ได้ ไก่แดงใช้ปากจิกดิน ใช้เท้าขุดหลุม แล้วปลูกข้าวสาลีเมล็ดเล็กๆนั้นด้วยตนเอง เธอรดน้ำทุกเช้า ขจัดวัชพืชรอบต้น และพูดกับต้นกล้าว่า แม้จะเป็นเม็ดเดียว แต่ถ้าดูแลเธอดีๆ เธอจะเติบโตเป็นสิ่งมีค่าที่สุด ใช่ไหม วันเวลาผ่านไป ต้นข้าวเล็กๆเริ่มสูงขึ้น ในขณะที่เพื่อนๆสนุกสนานและพักผ่อน ไก่แดงยังคงขยัน บางวันมีฝนตก บางวันแดดแรง แต่เธอไม่ย่อท้อ เพราะเธอเชื่อว่า ความสำเร็จเกิดจากการลงมือไม่ใช่แค่ฝันถึงมัน หลายเดือนผ่านไป ต้นข้าวโตเต็มที่ หัวข้าวสุกงอม ไก่แดงเริ่มเก็บเกี่ยวด้วยความดีใจ เธอถามเพื่อนๆอีกครั้ง ใครอยากจะช่วยฉันเกี่ยวข้าวบ้าง หมู วัว และเป็ด ต่างหันหน้าหนี ฉันยุ่ง ฉันเหนื่อย มันไม่ใช่เรื่องของฉัน ไก่แดงยิ้มจางๆ แล้วเริ่มเกี่ยวข้าวด้วยตัวเองอีกครั้ง เมื่อเก็บข้าวเสร็จ เธอเริ่มสีข้าว และใช้แป้งจากข้าวทำขนมปังหอมๆ กลิ่นหอมลอยไปทั่วฟาร์ม เพื่อนๆต่างน้ำลายสอ ทันทีที่ขนมปังออกจากเตา หมู วัว และเป็ด รีบวิ่งมา หอมน่ากินจัง ขอกินด้วยสิ หมูร้อง เราจะช่วยเธอกินเอง วัวหัวเราะ เรามาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ เป็ดเสริม ไก่แดงถามเบาๆ แล้วใครช่วยฉันปลูกข้าว ใครล่ะช่วยฉันรดน้ำ ใครช่วยฉันเก็บเกี่ยว ทุกตัวเงียบ ไก่แดงมองเพื่อนๆที่กำลังอาย เธอถอนหายใจแล้วพูดว่า ฉันจะยกขนมปังนี้ให้พวกเจ้ากินก็ได้ แต่ฉันขอสัญญาจากพวกเจ้านะ ว่าครั้งหน้า เราจะลงมือด้วยกัน เพื่อนทุกตัวพยักหน้า แล้วกินขนมปังอย่างอร็ดอร่อย เรื่องเล่านี้ให้ข้อคิดอะไรบ้างคะ ในมุมมองของแม่น้อยคิดว่า ความขยัน ความอดทน และการไม่ยอมแพ้ นำไปสู่ผลลัพธ์ที่มีค่า อย่าหวังผลลัพธ์หากไม่เคยลงมือทำ การอยู่ร่วมกันในสังคม ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ ไม่ใช่เพียงหวังผลประโยชน์ ความคิดเห็นของทุกท่านล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้อย Story ด้วยนะคะ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ